เราเบิ้งแน่นี่นะ
ขีดเพื่อนน่ะ
ยกยกให้เบิ้งแน่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แก่สักก้อนป่าจะบอกใส่ แก่สักก้อน
ตัวแม่เลย
ใส่เดียวกันเบิดปะคอนน่ะ เจ็ดแปดขีด
บ่ยานหนาวตัวเราคนนี่เนาะ
บ้านสิบ่มีคนเลยมาหอดหยังหอดมันหล่นน้องแนวนี้
อ่ามือนี่ หลายปันปกติมัน ประมาณ ห้าสิบคน
เปิดย้อนแย่เด้อเปิดเปิดย้อนแย่ได้มือนะ
มาเอามาจะเป็ด
เอารถเปิดบักย้อนแย่คือเก่าหั่นล่ะมันของเฮียรถ อ๋อเนี่ยเด็กน้อยเอาของกันเพิ่นก็ บ่ค่าย้อนแย่ก็ได้อันกรรมการบ่ร้องเพลงข่อยสิได้หลายกว่านั้นนะ
เดี๋ยวขอกล้อง
นั่นพอพ่อสามสิบนาที
มันมันเหงาบ่ท่านนี่
ไอ้อะไรเนาะอะไรเฮาคู่มาซานเนาะตะกี้เนาะ
เจ้ายกจนเที่ยงเนาะบ่มีป่าเนาะ
ที่หัน
เจ้าหนีบาด
เนาะ แห้งแล้วมาพอแล้วมาโอ้ยธรรมดาบ่สิว่า บ่ได้อยากกินรอบนี้
ปีนี้แหละสิพาลูกเข้าเฝ้าเพิ่นเล่นน้ำมัน
โอ้ยรวมแล้วเนาะ
อ่ะมันวิดพื้นนี่แหละ
มันเบิดเบิดคุณหนองครับเบิดคุณหนองคือบ่ได้ขายปีนี้บ้านหนองดูบ่ได้ขาย
น้องน้องเรื่องอะไรมันวิดพื้นแน่ปาก
ว่าสิเอาจังซั่นล่ะ
โอ้แม่นบ่ได้ข่อยมาได้บ้านน้ำน้ำแต่มันพื้นนี่
โอ้ยครับมาห้องคำมันมันช่วยกันห้องคำห้องคำกับบ่ได้
รู้มาตัวห้องคำ
เปลี่ยนชื่อ
ยังบ่ปาก
โอ้ยกี่ไร่กี่ไร่
เอาไปกายปลาลายได้ไปกาย
เขาจะว่าปลาหลายแล้ว
หลายอะไรน้องซาน้อง แล้วแต่เธอบ่เพี้ยนกูไปว่าได้กูถือลามเลย
ทีละเอื้อยางกระดุมอ่ะ
สร้างไปหาดเลยหมู่ว่านนี่ย่าง
ถือไปถือไปไผก็ได้ ไปบ่เห็นหุงคักแน่โอ๊ย
ปล่อยไปแน่ที่
แม่น มันหลักมันขาดคักกดเว้ย
เฮ้ยขาดก็เยอะหัวเป็นอยู่นี่
มันสิได้มันขาดมันเนี่ยมันมองกลางมองปลาลงคนที่เดิน แก้วมันมาแง่อยู่ข้างนี้นะแก้วกูเห็น
บ้านรถเป็นบ่อนบ้านรถย่ำไม่ได้จะเอา
บ่ขี่แพ้เดียวอ่ะ
เอาก็พากันลง พุทธิเขียว่าได้ไปน้ำเพิ่นน่ะ
กับเบิ้งคนข้างๆว่านแหกับเบิ้งคนข้างๆ
ว่าได้แฮะ
ได้ตัวน้ำบก
ปีกายนี่เขาว่า
ปีกายเนี่ยขายเนาะ
อืมขายเนาะ ปีนี้เขาว่าได้ว่าซั่น
ได้ตัว
เมียบ่ไล่
หอยเชอรี่บาทอยู่หมดนู้นไปน้อง
ยาง
เจ้าอาวาสเจ้ากัน แล่นแล่นแล่น แล่นหอยยัง บอกให้แล่นให้แล่นยังยังเว้ย
เพราะวันแห่งนี้อย่างนี้
เอาเลย วะ
เขาเถอะเขาเลย เข้าบ่ บ่ได้ยกเขาเอง คาดว่า บ้ายัง
ตายแล้ว
กระโดด กระโดด
หน่อยจะมี
เอาไหนครับเอาไว้หมด เอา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 
มามีบ้าน
โอ้มันปานมันมีเงี้ย
มันมีแต่ปลาแห
เขาจะแหมันบ่
มีแต่ปลาแห ไหล
โอ้ยเนาะซ้อนไหลได้เนาะ
กระดุ้งกลางก็ยาอยู่ไปถือกระดุ้งมันตัวไหลมันตายซะ
มันหมุนห้อยกินข้าเจ้า ข้าเจ้าลงในลายหมุนห้อยกินข้าเจ้า
ตายก้อนบ่อนแล้ว
ห้วยน้องทับทิมเอามืออื่นจะเป็นหยังคัน
ว่าจะเป่าได้ป่า
ปากแห้งจังมือนะเตี้ย
มันหาว่าคุณงุ่มลอย
ไก่เด้อ
เออ
ปลาลาเด้ปลาลาเด้
มัน
เราก็สิเป็นให้ไปน้ำเอาอยู่สีวิไลพุ่นแล้วเราจะสิให้
อยู่น้องก่อนอยู่น้องกันนั่นบ่น้องไอ้น้องแค้นบ่บ่แค่น้อย ได้บ่ยังได้ปลาขึ้นมาปลาลาเด้อปลาลา ว้าว มันสิมันสิเอามันเขียนที่แรกกัน
เฮ้ยเดี๋ยวนี้
บ่อนดิ
บ่อนมาจากไหนบ่อนในมือป่านี่
มันบ่อนมาจะไหนนี่ผู้ใดอยากได้ป่ามาแก่นี่เด้อพี่น้อง
เอายกโซ่ให้เราเบิ่งแน่นี่นะ
ขีดเพื่อนน่ะ
ยกยกให้เบิ่งแน่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แก่สักก้อนป่าจะบอกใส่ แก่สักก้อน เออเจ็ดแปดขีดแล้ว
ไปแม่ เปลี่ยนแล้วบ้านแล้วเปลี่ยนแล้ว
ตั้งใจตั้งใจ
ว้ามันนอนแต่เมื่อวานนี่เนาะแต่เมื่อวานมันบ่ได้เมื่อยเนาะว่าเกม
เดี๋ยวมามาน้ำเนี่ยนี่
เบาอยู่นี่เนาะว้าเพิ่นน่ะมาแต่หนองบัวลำพูบุตัวบ้านเมียบุตัวนั่นน่ะ
มา
มาพานเพิ่นน่ะ เอามาเนาะ
จับดีจับดี ตัวแม่น่ะ ใส่เดียวกันเบิดปะคอนน่ะ เจ็ดแปดขีด ให้ไปบ่ให้ไปพุ่นบ่ สิไปเลยเด้นี่ เอาเด็กเสิร์ฟบ่ เออเอาลงมาโอ้ยข้าเจ้าได้บักหลายตุ้นหลอมแห้งได้หลายมาซื้อน้ำตุ้นหลอมนี่ ตัวพุ่มกระบังมาสั่น อีหยังมาตัวพุ่มกระบังนี่ภาษาบัดเลย สิมีจังไดมันก็ละลายละป่านนี่ขี้ดินเนาะ ขี้ดินมันก็ละลายเป็นเนาะเจ้าก็ได้ งมหาอะไรก็บ่พอหรอกเหยียบขี้ดินใส่ขี้ตมเนาะ
ให้เขาไปตั้งวงมึงไม่บ่ลุง
เอาจ้างสองคนใหญ่สิไปอยู่หม้องจุดใหม่นี่
บริการเพื่อนแม่เนี่ย
จัดมา เฮานี่ล่ะ โอ้ยมึงเคยเป็นชัวเนาะเห็นว่ามึงใส่
มันน่าสิตอกลักเฮ็ดฮาวให้เขาเจ้า
ครับกระดุ้งเพิ่นเด้อกรรมการนะ
แว่นตาคุณใส่อินโด
เพื่อนดูเนี่ย
อืม มึงก็ได้
ดูตัวนึงน้ำมันก็ตกน้ำนี่เลย เนาะ น่าจะคนงมต่อยปะ ก็เห็นอยู่บางนึงอยู่เดี๋ยวนี้
นะครับมันสิซอยนี่คนละตัวนะ
ป้าเห็นลุงในบ้านเขาบ่อยากช่วยเห็นสาวแล้ว
ปลาอยู่ไส